เราไปดูภาพกิจกรรมกันต่อที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ อำเภอประจักษ์ศิลปาคมค่ะบูรณาการทุกภาคส่วนร่วมกัน ซ่อมสร้างบ้านกลุ่มเปราะบาง เปลี่ยนสุขภัณฑ์ เพื่ออำนวยความสะดวกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าที่ร้อยตรีรักชัยเลิศสุบินปลัดจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายใต้กิจกรรม ซ่อมสร้างบ้านผู้ยากจน ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส ผู้สูงอายุ กลุ่มเปราะบาง และกิจกรรม เปลี่ยนทุกข์เป็นสุข เปลี่ยนโถงนั่งยอง เป็นโถนั่งราบให้ผู้พิการ ผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจน โดยบูรณาการผ่านกลไกการมีส่วนร่วม เพื่อชี้เป้าการพัฒนาพื้นที่และมอบหมายชุดปฏิบัติการประจำตำบล ค้นหาปัญหาความต้องการ เพื่อช่วยเหลือตามความจำเป็นและเร่งด่วนของประชาชน
ซึ่งก็พบว่ามีครัวเรือนที่มีผู้สูงอายุ ผู้พิการ ผู้ที่มีฐานะยากจนมีความเดือดร้อน และลำบาก ในด้านที่อยู่อาศัย ไม่มีส้วมหรือมีแต่ว่าส้วมไม่ถูกสุขลักษณะ จึงได้จัดหางบประมาณจากหน่วยงานภาครัฐ คณะสงฆ์อำเภอประจักษ์ศิลปาคม เอกชน กลุ่มองค์กรและประชาชน สมทบเป็นเงินสำหรับแก้ไขปัญหาด้านที่อยู่อาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมาย ให้ประชาชนในพื้นที่จำนวน แปดสิบสอง ครัวเรือนโดยในวันนี้ที่อำเภอประจักษ์ศิลปาคม นายสุรเชษฐ์ไขโพ นายอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ได้ร่วมส่งมอบบ้านและสุขภัณฑ์ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอประจักษ์ศิลปาคม ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะ